สวัสดีครับเจอกันกับครูตัวอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาอธิบายนะครับเกี่ยวกับ คำถามนะครับที่ได้ถามจากทางบ้านนะครับคือนิ้วเกร็งครับเวลาฝึกไปแล้วนิ้วเกร็งจะทำยังไงดีนะครับครูตัวก็มีแบบฝึกหัดง่ายๆนะครับเพื่อจะ เป็นบทแบบฝึกหัดในการใช้ในการผ่อนคลายนิ้วแล้วก็เป็นการส่งเสริมทักษะในการดีดด้วยนะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราให้เอา นิ้วนะครับทั้งสี่นิ้วนะครับมาวางบน pattern ในระหว่างช่องช่องไหนก็ได้นะครับในที่นี้จะยกตัวอย่างเช่นช่องแปดนะครับช่องแปดอ่าช่องเจ็ดช่องแปดประมาณนี้นะครับเราก็วางนิ้วก่อนนะครับวางนิ้วก่อนคือนิ้วหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่วางนิ้วในสายไหนก็ได้นะครับแต่ในที่นี้คุณตัวจะให้เล่นง่ายๆคือในสายที่หนึ่งนะครับแล้วเราเล่นนะครับเราเล่นโดยการใช้ นิ้วแล้วก็ hammer on ในการเขี่ยนะครับง่ายๆนะครับเขี่ย อย่างนี้นะดีดครั้งเดียว แล้วเขี่ย ต่อไปนิ้วหนึ่งได้แล้วนิ้วหนึ่งกับคู่กับนิ้วสอง ต่อไปนิ้วหนึ่งกับนิ้วสาม ต่อไปนิ้วสี่ อาจจะกดไว้ทีละสองนิ้วคู่กันอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ว่านะครับเวลากดปั๊บนะครับให้นิ้วมันได้ออกกำลังแรง โฟกัสที่นิ้วนี้นะครับ โฟกัสที่นิ้วเขี่ยวนะครับอ่า อ่าทำไปทีละนิ้วนะครับคู่หนึ่งกับคู่สอง ต่อไปสองกับสาม ถ้าง่ายนี่คือกดไปเลยนะครับกดนิ้วหนึ่งไว้ด้วย อย่าเพิ่งเร็วนะครับในขั้นตอนนี้ช้าๆก่อน อาจจะได้เป็นตัวขับเป็นหนึ่งชั้นนะครับนับเป็นหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งและสองและสามและสี่และ อย่างนี้ก่อนนะครับ คือเขี่ยออกนะครับเขี่ยออก ผมไม่ได้ดีดนะ เขี่ยอย่างนี้นะครับต่อไป ปัญหาก็คือนิ้วสี่นะครับนิ้วสี่คือนิ้วมันเล็กที่สุดนะครับกำลังมันจะน้อยนิดนึงนะครับกำลังมันจะน้อยนิดนึงตรงนี้ก็เราก็พยายาม เล่นให้ช้าๆก่อนนะครับเล่นให้ช้าๆก่อน นะครับเล่นให้ช้าๆก่อนหาม้วนไปเรื่อยๆนะครับ แบบฝึกนี้นะครับจะทำให้ข้อนิ้วตรงนี้นะครับจุดสัมผัสระหว่างนิ้วกับสายกีตาร์นะครับมันได้ออกกำลังกายมากขึ้นนะเวลาเราเล่นปั๊บไม่ว่าจะเป็นตีคอร์ดหรือว่ากดโซโล่นะครับ มันจะทำให้เราโฟกัสตรงนิ้วตรงนี้แล้วก็เพิ่มกำลังให้เวลาเล่นนะครับในการกดนิ้วมันก็จะไม่เกร็งนะครับมันก็จะไม่เกร็งข้อนิ้วตรงนี้สำคัญมากครับข้อนิ้วที่ ที่หนึ่งเนี่ยข้อนี้นะครับสำคัญมากในทุกๆนิ้วนะครับแล้วก็ฝึกนะครับแล้วก็พอได้สายหนึ่งแล้วนะครับก็ไปอีกสายใหม่นะครับอาจจะเลื่อนไปสายที่สอง ต่อไปสายที่สาม สายสี่ นะครับสายห้า สายหก นะครับ จะทำให้เราผ่อนคลายนิ้วได้เยอะขึ้นนะครับต่อไปพอได้แล้วเราก็ลองฝึกสลับนิ้วดูนะครับ เมื่อกี้นิ้วหนึ่งกับนิ้วสองนะครับต่อไปเราข้ามนิ้วเป็นนิ้วหนึ่งกับนิ้วสาม อีกครั้งเดียวนะ ต่อไปนิ้วสองกับนิ้วสี่นะครับ ต่อไปแล้วก็นิ้วหนึ่งนะครับนิ้วหนึ่งกับนิ้วสี่นะครับ อีกครั้งเดียวนับไปสี่จังหวะ นะประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝึกหลายๆสายก็ได้ หรือว่าสองสายก็ได้ครับ ขอลง hammer on ต่อไป pull off ก็เขี่ยว หรือว่า อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะลองไปฝึกดูนะครับถ้าเจอปัญหาตรงไหนนะครับไม่ได้ตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็ inbox มาถามหรือคอมเมนต์ไว้ก็ได้นะครับแต่อย่าลืมข้อหนึ่งที่สำคัญมากก็คือการฝึกให้ช้าๆก่อนนะครับจากช้าๆก่อนแล้วก็ค่อยเร็วขึ้นจนนิ้วมันมีกำลังมากขึ้นที่จะเร็วขึ้นได้อีกนะครับถ้าไม่เร็วไม่ได้ก็เราต้องถอยมาเพื่อฝึกช้าๆก่อนนะครับ โอเคนะครับครูตัวก็มีเทคนิคมาฝากสั้นๆประมาณนี้นะครับสำหรับเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องนิ้วเกร็งแล้วก็นิ้วไม่มีกำลังนะครับ โอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ